เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟต้นเกม และผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมีพอละนี่วันนี้ก็มาเล่นรหัสน้องนะน้องมันก็เอามาให้เล่นเนี่ย มาบอกเลยว่าบันเทิงแน่ครับวันนี้ แล้วก็มาฟาร์มก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเอาปืนลูกซองเนี่ย นี่ แต่ว่า ตอนนี้คือยังไม่ค่อยเข้ามือเลยเพราะว่า มาเล่นรหัสใหม่มันก็ต้องไปตั้งปุ่มใหม่นะ แล้วก็ไล่ปรับเรื่อยๆครับให้มันเข้ามือเนี่ยให้เหมือนกับตัวเก่า มา แต่ว่าตอนนี้คือฟาร์มเอาลูกซองก่อนแล้วก็เพิ่งลงมา ตอนนี้ทีมก็ยังไม่มีเลยเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะไปฉายเดี่ยวก่อนนะ ไปฟาร์มเอาลูกซองแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็มาทำแถว airport แล้วก็ท่าเรือเนี่ย แล้วก็ไปนัวกันครับ เดี๋ยวได้ดูเลยวันนี้เนี่ยแล้วก็มีพร จากไอ้วันก่อนที่ผมมาเล่นนี่คือเล่นตัวไก่ไม่มีพรเนี่ยยิงไปก็แทบไม่ตาย วันนี้ก็พรตัน มา ผมบอกแล้วโดนแค่เม็ด2เม็ดนี่คือน่าจะร่วงอ่ะ นี่ โอเคแล้วก็ทำแป๊บหนึ่ง นี่ได้มาแล้ว ตอนนี้ได้ปืนลูกซองมาครับป่ะนี่แล้วก็ เดี๋ยวไปท่าเรือกันนี่ อันนี้ม้าไวเราก็เลเวล3นะ มันก็จะวิ่งประมาณ60กว่าครับ ตอนนี้ก็ประมาณ61แต่ว่าถ้ากินเห็ดนี่คือน่าจะ64แล้วก็ได้ประมาณนี้แหละก็เป็นเลเวล3นะ นี่ ตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้วโอ้โหและคือหลายคนด้วย มา นี่ไงอุ้ยดูดิ เม็ดเดียวมีร่วงอ่ะ นี่ แต่ก็มีอีกครับข้างในนี้เนี่ยดูดิ เดี๋ยวเราก็ไล่ล่าเลย ตอนนี้ผมต้อง save ตัวเองก่อนนะเพราะว่าเราก็มีปืนแค่นี้เองเนี่ยเราเพิ่งลงมา มาแล้ว และก็เรียบร้อยครับร่วงไปดูดิ นี่บอกแล้วคนละเรื่องเลยมาเล่นตัวไอ้ไม่มีพรกับมีพรเนี่ย อันนี้คือแค่ยิงไปมันก็ร่วงอ่ะนี่ ไปเดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อนครับตอนนี้ผมได้ปืนลูกซองมาแล้วก็ ต้องมีปืนสำรองนะ เดี๋ยวถ้าตายขึ้นมานี่คือเราไม่มีปืนใช้เลยเพราะว่าลงคนเดียวด้วยเนี่ย ว้า นี่และนี่คือสภาพบ้านเราเลยแต่ก็ได้ปืนลูกซองมาแล้ว มาเก็บปืนแป๊บหนึ่ง แล้วก็คราฟกล่องไม้มา นี่โอ้ย ตรงนี้คือหลายคนเลย แต่รวงหนึ่ง นี่ไง รวงสองแล้วนะ แล้วเก็บมาครับ ตอนนี้บอกแล้วฟาร์มปืนลูกซองเนี่ย แต่ว่าเราก็ต้องรอดให้ได้ครับและคนก็เยอะด้วยเนี่ย นี่ โอ้ย โอ้โหนี่คือเรียบร้อยว่ะ นี่ไงแล้วก็วาร์ปกลับบ้านเลยเกือบได้ปืนละ ข้างหน้าเราครับ แล้วก็ฟับ นี่ไง จังหวะนี้คือมาเอาปืนคืนนะ ป่ะแล้วแค่นี้พอครับเดี๋ยวไปเก็บปืนแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่าไม่มีปืนนี่คืออันตรายมาก แล้วก็ไปเก็บปืนก่อน เฮ้ยลงแล้ว และก็เรียบร้อยครับร่วงไปโหยแต่ดูดิจังหวะที่ผมลงเมื่อกี้นี่คือกดปืนไม่ติดน่ะ แล้วก็ต้องไปไล่ปรับปุ่มใหม่นะ นี่ บอกเลยว่าวันนี้คือผมไล่ปรับหมดเลยเนี่ยปุ่มเนี่ย ให้เหมือนแบบเก่านะ เมื่อกี้มันมีเสียงปืนครับข้างในเมืองนี้เนี่ย แล้วก็มาหาล่าสักหน่อย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆนี่ไง แล้วก็สองคนด้วยครับมา ไม่รู้ว่าจริงได้หรือเปล่าแล้วก็เอาลูกซองมา แล้วก็ลูกโม่เฮ้ยมาลงแล้ว และก็นี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่ง นี่แล้วก็ซ้ำก่อนเลย เฮ้ย โอ้ยและคือเรียบร้อยครับตอนนี้คือกลเบาร่วง เราได้มาแล้ว เก็บมา เฮ้ย โอ้โห นี่ไงโอ้ยและกว่าจะตาย จังหวะนี้คือเจอเลือดเด้ง และนี่คือมันม้าบั๊กเนี่ย แต่ก็เรียบร้อยครับเรายิงได้มา และผมได้ปืนกลเบาด้วยครับของจริง นี่ แล้วก็ไปแล้วจ้าแต่ว่ายังมีของอีกนะเดี๋ยวมาเก็บใหม่ แล้วก็ไปเก็บกลเบาก่อนครับมีสโคปด้วยเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บของแป๊บหนึ่งตอนนี้คือได้ของมาเยอะมากนะเราได้ปืนมาหลายกระบอกเลย นี่ ถือว่าได้ต่อยอดครับ ไป นี่ดูดิ ลูกซองนี่คือแถวกว่าแล้วก็มีกลเบาด้วย แล้วก็วางกล่องใหม่เลย นี่ โอ้ยแล้วดูข้างหน้าเราดิ มันบวกกันแล้ว แต่รวงหนึ่ง นี่จังหวะนี้คือโดดเป็นจิงโจ้เลย แล้วก็ร่วงไปเฮ้ย ชุบกันแล้ว โอ้ยดูดิ จังหวะนี้คือเฮ้ย แล้วก็หลายตัวเกิน นี่ไง โอเคตอนนี้คือร่วงหมดนะ แล้วก็ มีตัวกำลังชุบครับ โอ้โหและคือตัวหลังชุบมาว่ะ ของจริง แล้วก็ลองคลานดูดิจังหวะนี้คือลงหลุมแล้วก็ไม่ทันว่ะ มาเดี๋ยวรีบไปครับเผื่อว่าทันนะ วันนี้คือผมใช้กลเบาเลยแล้วก็ต้องตามล่าคืนน่ะ มาแล้วจ้าข้างหน้าเราครับพวกเมื่อกี้ และร่วงหนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวที่ได้ปืนเปล่า นี่ และก็เรียบร้อยครับร่วงสอง เฮ้ยดูดินี่ไง เราได้กลเบามาแล้วจังหวะนี้คือได้ปืนคืนครับ มันต้องอย่างนี้ไป แล้วก็รีบกลับบ้านเลย ตอนนี้คือพอได้ของมาครับดูดิ มีแร่แล้วก็ได้ปืนมา แถวนี้คือตัวฟาร์มมันเยอะจริงๆมีคนมาไล่ฟาร์มของนะ นี่ และก็ร่วงป้าย โอ้โห ไอ้นี่คือมันขี่เพกาซัสเลยว่ะ ของจริง นี่ อันนี้คือมันมาเหนือนะคนอื่นที่ขี่ม้าแต่ว่า มันขี่ม้าบินเลย เฮ้ยโอ้โห และหลังมา แล้วมันก็เนียนเกิน นี่เห็นแล้ว และก็นี่ไงร่วงป้าย เก็บของมาเฮ้ย เอ้า เฮ้ย โอ้โหดูดิ เราเจอของจริงแล้ว โอ้โห ก็ว่าอยู่ครับเมื่อกี้ผมโดนยิงอะไรก็หาอยู่นะว่ามันอยู่ไหนเนี่ยนี่ นี่มาต้องอย่างนี้ จังหวะนี้คือเราก็เจอโปรเลยครับของจริง และนี่คือตัวที่สอง โอ้โห มา แล้วก็ไปตามติดชีวิตโปร จังหวะนี้คือมันก็เดินชมจันทร์ว่ะ ดูดิ เดินสบายเลย เดี๋ยวลงมานี่คือเจอเราแน่แล้วก็ถือลูกซอง นี่โอ้โหยิ่งสูงว่ะ เฮ้ยลงแล้วนี่มันต้องอย่างนี้ เฮ้ยโอ้โหแล้วคือดำดินต่อ อันนี้คือเรายิงยังไงเนี่ยดูดิ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเอาผมแล้ว อันนี้คือมันคนละตัวมะเนี่ยแสดงว่า2ตัวดิ โอ้โหและคือโปรมันก็ตี้เดียวกันว่ะ อันนี้คือ2ตัว ของแท้ และก็ร่วงป้าย มีของไหม โอเคเราก็ได้ลูกซองมาครับแล้วก็มีแร่นิดหน่อย เมื่อกี้มันมีคนยิงแถวนี้นะ ไม่รู้ว่าไปไหนละเฮ้ยดูดิ นี่ มีคนขี่ม้า มาเดี๋ยวเราก็มาตามคนนี้กัน น่าจะลงถ้ำนะเฮ้ยอะไรก็ไม่ลงด้วย อย่าบอกว่าเห็นเรานะ นี่ จังหวะนี่คือเราก็โดนเห็นละมันก็น่าจะเห็นไอ้รอยเท้าเนี่ย แล้วก็ลงเลยครับไป จังหวะนี้คือตัว นี่ โอ้โหแล้วดิ ม้านี่คือซิ่งซะด้วย ลงแล้ว และก็เรียบร้อยครับร่วงไปหูย และผมเกือบตาย นี่โดนฟาร์มาสยิง เลยก็เป็นเซตเหล็กด้วยนะ เกือบตายเลย มาแต่เราก็ได้ของดีมาครับผมได้ฟาร์มาสแล้วก็ชุดเหล็กมา แล้วก็กลับบ้านให้ไวเลย แต่ละจ้า ตอนนี้มันก็มี airdrop ด้วยครับมันก็ใกล้จะตกเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเซตนี้เลยครับเซตที่ได้มาเนี่ยจะเอาชุดเหล็กแล้วก็ฟาร์มาสไป บอกเลยว่านัวแน่ครับงานนี้ นี่แล้วก็มาถึงบ้านเรา อันนี้เพื่อนในทีมเรานี่คือเอาพี่หลังเข้าทีมว่ะ มาจะเกรียนบ้านเราปะเนี่ย มา แล้วจัดของครับแล้วก็ไป airdrop กัน มาแล้วตอนนี้ airdrop ก็ตกที่ไอ้นี่ครับตกที่ไบโอ ไป แล้วก็ ผมว่าผมปีนไปเล่นบนไบโอดีกว่านะ นี่ เดี๋ยวจะไปปีนให้ดูครับซึ่งมันก็สามารถปีนได้ ผมเห็นหลายคนนี่คือบอกว่า ต้นเกมนี่คือมันขึ้นยังไงบนไบโอเนี่ยเดี๋ยวจะมาขึ้นให้ดู นี่แล้วก็ต้องมีม้าไวนะแล้วก็ขึ้นจากตรงนี้เลยเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ครับแล้วก็โดดไปฟึบ แล้วก็หมุนนะให้มันขึ้นไปเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเกือบแล้ว นี่ไงโอเคดูดิ เราก็สามารถขึ้นมาได้เลยครับนี่ เห็นหลายคนที่คือบอกว่ามันขึ้นไปได้ยังไงบนไบโอเนี่ยต้นเกม มันก็ขี่ม้าแล้วก็โดดขึ้นมาครับดูดิ บอกแล้วสบายแล้วอยู่บนนี้เนี่ย นี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าโปรนี่คือมันจะมาหรือเปล่า มันต้องมีโปรบินด้วยครับเมื่อกี้เนี่ย และก็ร่วงป้ายดูดิ จังหวะนี้คือใช้ฟาร์มาร์ทมันโคตรแรง บอกแล้วอยู่วันนี้นี่คือสบายครับ เพราะว่า คนจะขึ้นมานี่คือมันต้องโดดขึ้นมาไงมันก็ใช้เวลา เฮ้ยดูดิ และคือมีคนขึ้นมาเลยครับดูดิ แสดงว่ามีคนเริ่มรู้ครับว่า วันนี้มันสามารถขึ้นได้ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนี่ยว่ามันโดดอย่างนี้นะ และก็ร่วงป้ายหูย และคือผมยิงเข้าหัวแล้วเม็ดเดียวร่วงอ่ะ นี่ตอนนี้คือผมว่าผมโดนโปรยิงละเพราะว่า หาตัวไม่เจอเลย มันยิงมาหลายรอบเลยครับ นี่ แต่คนนี่คือเริ่มมา แต่โปรก็น่าจะมาแล้วด้วยเนี่ย เฮ้ยดูดิ โอ้ย เฮ้ยนี่ อะไรวะเนี่ย โอ้โหดูดิ มาเล่นอะไรของมันเนี่ย โอเคแล้วก็ไม่ตายครับเกือบตาย แล้วก็ไปปั๊มยาก่อนนะ โอ้โห ตอนนี้ผมใส่ชุดเต็มมานี่คือจะได้หน่วงปะเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะโดนโปรยิงนะ มาเดี๋ยวไปปั๊มยาก่อนครับตอนนี้คนก็เยอะเนี่ย แล้วก็น่าจะร่วงแล้วเนี่ย แล้วก็ปั๊มยาแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่า airdrop นี่คือจะเปิดก่อนหรือเปล่า แต่ก็น่าจะทันครับ มาแล้วและดูดิคนโคตรเยอะ นี่บอกแล้วมั่วมากครับตรงนี้เนี่ย แล้วก็ยิงไป และมั่วจริง นี่ โอ้ย โอเคแล้วก็ร่วงไปครับโอ้ย เฮ้ย แล้วก็เยอะไป แต่ก็ยิงร่วงไปหลายตัวเลยนะแต่ผมก็ชุบมาละ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีปืนเนี่ย มาแล้วไป แต่โปรนี่คือมาไล่ยิงสบายเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับตอนนี้ แล้วคนก็มั่วมากเนี่ยดูดิ นี่ โอ้ย ผมว่าเราถอยก่อนดีกว่าว่ะ จังหวะนี้คือโปรมันเก็บหมดเลยโอ้ย และคือตัวเดิมเลย หวังว่าเราชุบได้ โอ้ยโอ้โห นี่ไง มันก็มายิงเราเลย นี่แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าของแท้ เจอโปรหลายตัวเกิน มาเดี๋ยวก็เล่นลูกซองต่อนะไม่ได้คือจัดไปเซตเต็มไปเลยว่ะไอชุดเหล็กอะไรก็ฟาร์มาร์ แต่ว่าโดนโปรเล่นเลย แล้วก็อดได้นัวครับแต่ก็ยิงหลายคนอยู่นะแต่ว่าเก็บของไม่ได้ว่ะคนก็เยอะและโปรก็หลายตัวด้วย นี่ มาเดี๋ยวก็เอาลูกซองครับไปหายิงกัน แล้วก็ไปหายิงสักรอบหนึ่ง เฮ้ยลงแล้ว และก็ร่วงไป โอเคได้ลูกซองมาครับ แล้วก็มีถุงมือด้วย เดี๋ยวมาดูแถวโซนล่างบ้างครับว่าคนมาทำอะไรบ้างเนี่ยดูดิ นี่ เราก็เล่นแต่โซนบนเลยวันนี้เนี่ย อันนี้เป็นคนวิ่งนะ แล้วก็ตามไป แล้วก็ฟับ และก็ร่วงไป มีปืนไหม นี่คือตัวเปล่า มา เดี๋ยวมาลองดูคนแถวนี้ครับไอ้เขียวล่างเนี่ย ตอนนี้เราไปแถวไบโอเจอโปร นี่มีของไหม เฮ้ย และมีคนวิ่งครับ เฮ้ยโอ้โห และคือกระสุนหมดพอดี มีแค่เม็ดเดียวว่ะ เฮ้ย มา วันนี้ผมมาอะไรก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ วันนี้ก็มาเล่นตัวนี้เนี่ยมาลองเล่นไอตัวที่มีพรบ้าง บอกเลยว่าเดือดเอาเรื่องครับนี่ ไปเวลาก็ค่อยมาหาลงเล่นใหม่นะ วันนี้คือโดนโปรเล่นงานฟาร์มาร์ผมนี่คือหายไปแล้วไปเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละ